สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา unbox เจ้าเครื่องตัดหญ้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในจะเป็นอย่างไร เอาตัวด้ามก่อน โอเค กล่องนี้ก็จะเป็นตัวด้ามมันนะ เพลา เรามาดูตัวเครื่องกันครับ โอเค เราก็เทลงไปเลย เจ้าเครื่องนี้เป็นเครื่องตัดหญ้า Honda 4 จังหวะนะครับ กระบอกสูบจะอยู่ที่ประมาณ 52 ซีซี แล้วก็กำลังแรงม้านี่ 4 แรงม้า รอบตัดอยู่ที่ 7,500 รอบต่อนาทีครับ โอเค ก็จะมีตัวเครื่องเนาะ มา สภาพก็โอเคสมบูรณ์ดี ก็จะมีคันจับ อันจับสองอัน อันนี้ก็เป็น กันกระเด็นตรงปลายเนาะ แล้วก็ มีมีดปังตอ เป็นใบปังตอนะหนึ่งอัน แล้วก็ อันนี้เป็นสายคล้อง ไหล่คล้องคออะไรอย่างนี้ ส่วนตัวนี้เป็น ใบเอ็น อันนี้น่าจะแบบว่า มีม้วนอยู่ข้างในนะ แล้วก็ ลูดออกมาถ้ามันสั้นแล้วก็ดึงออกมา ส่วนอันนี้ครับเป็นใบวงเดือน ที่แถมมา ครับ ก็สภาพมาดีครับ ใบครบ ก็น่าจะโอเคอยู่ แล้วก็มี ชุดเครื่องมือนะ มีไขควง มีแคมมีหกเหลี่ยม แล้วก็มีพวกน็อต โอเคครับ